วัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นำเสนอสวยๆกันครับ อันนี้เป็นรถ All New นะครับ Isuzu All New ปีนี้ปี 2019 นะครับ เข้ามาที่ร้านคาร์ไบรท์นี่จัดครบชุดเลยนะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูนะฮะโฉม 2019 โฉมนี้ใช้กันมาตั้งแต่ปี 2012 นะฮะจนถึงปี 2019 ปีนี้ เข้ามาที่นี่นะฮะอันนี้สีวายแดงนะครับ เป็นลายปักผีเสื้อนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใกล้ๆชัดๆนะฮะงานของเราเนี่ย แตกต่างกับข้างนอกอย่างไรนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ด้ายเย็บเลยครับ เราใช้ด้ายไนล่อนที่ผมซูมให้ดูนี่คือด้ายไนล่อนนะฮะสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ อันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ ตัวหนังเนี่ยนะฮะ ประกบ 3 ชั้นด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับ มีฟองน้ำด้วยแล้วก็ผ้าทีคอร์ดด้วย หนา 1 มิลเต็มนะครับ เราทำเป็นตัวสวม มองแทบไม่ออกเลยนะครับ ว่านี่คือตัวสวมนะครับ เพราะเราทำเข้ารูปเฉพาะรุ่น นะฮะนี่คือส่วนด้านหน้านะครับ แล้วก็ผมถ่ายให้ดูส่วนด้านหลัง นี่ครับส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีกระเป๋าสองข้างนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ นี่นะฮะผมปิ้นให้ดูข้างใน นี่นะฮะผ้าทีคอร์ดคืออย่างนี้หนา1 มิลเต็มคืออย่างนี้นะครับ หนังที่ดีก็นะฮะเวลาเราเย็บไปปุ๊บเนี่ยเรามั่นใจในการ งานของเราว่า ลูกค้าจะได้คุณภาพที่ดีไปใช้งานนะครับ นี่ส่วนข้างหลังนะครับ หลังสุดนะเท้าแขนเราก็แยกสามารถใช้งานได้อย่างเดิมหมดทุกอย่างนะครับสามารถปิดกลับลงไปได้อย่างนี้นะครับ นี่คือส่วนหลัง ถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ปูพื้น อันนี้ปูพื้น 5D นะฮะเราถ่ายให้ดูว่าเราเก็บงานเรียบร้อยขนาดไหนนะฮะนี่คือผลงานของเรานะครับ งานเข้ารูปเฉพาะนะฮะ นี่ครับส่วนข้างล่างและส่วนด้านข้างนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแปะเป็นตาข่ายแล้วก็อย่างนี้คือ 5D แต่เราจะเก็บงานพิถีพิถันให้กับลูกค้า นะครับ นะแล้วก็ส่วนของ บริเวณ ด้านหน้านี่เป็นพลาสติกครับนี่คือพลาสติกแล้วเป็นเวลาเราขับรถนี่จะหมุนซ้ายหมุนขวาอยู่อย่างนี้ ตัวนี้จะต้องมีความแข็ง ถ้าไม่แข็งก็จะทำให้ขาดทันที ตัวนี้เป็นพลาสติกก็ทำให้ใช้กันทนๆเลยนะครับ ขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้โอกาสถ่ายวิดีโอสวยๆสำหรับรถคันนี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ